สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูกันจะจะดูกันใกล้ๆ กับรถขุดค่าย kobelco sk หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ดูความเร็วของเขาครับ คาวาซากิ เค เจ็ด วี สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลครับ แต่งซิ่งไหมน้อง หลอดไฟเกือบสี่สิบดวงนะครับ ดูความเร็ว สี่พัน ชั่วโมงยังเปรี้ยครับแกะกล่องมาได้สองปีกว่า นี่ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับขนาดหนึ่งร้อยสี่ เร่งงานครับเดี๋ยวฝนมา งานเหมาจัดเต็มครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ <laughs> ใช้เวลาประมาณนาทีครึ่งครับ เต็มบล็อกเลย เออ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาม้วนกันกับหนึ่งร้อยสี่สิบ สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโล ซี เจ เจ เค หนึ่ง X เค เอส เค ศูนย์สอง เค เจ็ด วี แปดสิบเก้า พลังม้าครับ โอ้คนขับไม่ได้หยุดเลย ช่วงเอาช่วงเอาครับ แท็กเจ็ดสิบก็รองรับการกระดกได้ดีครับ แอล ซี โรลเลอร์ถึง เจ็ดตัวแคเรียสองโอ้เทียบเท่าสองร้อยเลยนะ สองร้อยนี่แท็กแปดสิบครับ เราประหยัดเชื้อเพลิงเป็นเลิศครับนะสำหรับ ซี เจ เจ รุ่นแปดนี่ใช้มิตซูนะ ความเร็ว จัดครับจัด <laughs> ยังไม่พอครับ เอา อีซูเดก้าครับ จะลั่นให้ดูไม่ได้ครับลั่นหน่อย ดูสวนศักดิ์สร้างครับ โอ้โหพี่ร็อกไปไหนมาเนี่ย หายไปนาน โอ้ สีเสือลงมาแล้วครับ <laughs> ทักทายครับทักทาย โอ้มาตั้งรับสี่ห้าคันเลยน้อง คนขับนี่เครียดเลย ขุดไม่อยู่ครับตักไม่ทัน <laughs> นี่แหละบางเท่าแกเนี่ยเออ เอาสองร้อยมากระชากไหมครับนะ หลอดไฟนี่สามสิบกว่าหลอด ดินอ่อนๆยกให้เขาแล้วครับ เจอของแข็งก็ช้าหน่อยธรรมดา เออดินดินสวยครับดินสวย นี่ดินนี้ปลูกทุเรียนนะพี่น้องเอาไปถมนะไปถมแล้วก็ปลูกทุเรียนได้เลยครับ อ่าผมไปวันก่อนเนี่ยเขาเขาถมดินอย่างนี้แหละ แล้วก็ปลูกทุเรียนโอ้ทุเรียนเนี่ยสูง อ่าสามสี่เมตรนะครับนะเป็นพุ่มเลย ทุเรียนชอบดิน เหนียวเหนียวลูกรังนี่แหละครับนะ ที่จริงเอาไปเทไปเทเป็นกองกอง ห่างกันห้าเมตรสี่เมตรนี่ก็ปลูกได้ครับ กดลงไป ฟันก็เริ่มจะหมดละ บุ้งกีไม่ดังครับ สี่พัน ชั่วโมงถือว่าเหล็กดีมากครับ น่าจะชุบฮาร์ดโครมมาอย่างดี หรือหรือว่าใช้สลักแข็งพิเศษอ่ะ อ่าใส่หลายแท้เอา อ่า ซีรีส์ห้าร้อยจัดไป เออพี่ร็อกพี่ร็อก แต่ขับขับไม่เร็วครับขับไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนครับ อ่ะ ดูว่าเขาใส่กี่ตักพี่น้องหนึ่งนะนะ <laughs> ส่วนใหญ่ ป่าชาติเจริญทรัพย์นี่นับไม่ค่อยจบครับสอง นะครับสองอ่ะสองตั้งใจนับหน่อย สามครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรหรือว่า ศูนย์จุดหกศูนย์ คิวนะครับ สามแล้วนะพี่น้องโอ้เดี๋ยวลืม ว้าวอย่างอื่นน่ะลืมหมดได้ป่ะเนี่ย สี่ ร็อกนี่สีสวยครับ โอ้แปดสิบเก้าพลังม้า ห้า ฮะ ดูความเร็ว ตรงนี้จะขยายมาอีกครับก็ไม่ต้องไม่ต้องแต่ง slope เท่าไหร่ เปิดตรงนี้ให้ลึกก่อนครับ เพื่อจะเวลาฝนตกมาจะได้อยู่มุมอ่ะหก โอ้เกือบลืมนี่เจ็ด โอ้ถูกหรือเปล่าน้องเจ็ดนะ เจ็ดอุ้มครับ แปด แถมมาแถมหน่อย เก้า โอ้ เก้าตักนะ อ๋อ สบายมากครับ โอ้เชสซี่ใหญ่ร็อกคันนี้ ร้อยเก้าห้าครับ เออเหอขึ้นไปหนึ่ง มาอีกสี่ครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จัดให้ชมกันเต็มอิ่ม อากาศก็ร้อนมากพี่น้อง ผมรีวิวร้อยสี่ รุ่นสิบเอ็ดนี่ ประมาณ สี่สิบนาทีได้ครับร้อนแล้ว หิวน้ำครับไม่ได้เอาน้ำมาด้วย ผมต้องขอจบ กับรถขุด kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด นะครับ ใช้เครื่อง Isuzu ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด ปี ผลิตที่จังหวัดระยองครับนะ ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดง ส่วนรถดำก็รออยู่แล้วครับนะ ซีรีส์ห้าร้อย กระบะอลูมิเนียม ขอขอบคุณหจกพงศกร หรือว่าเสียโดมครับ ใครต้องการหินทรายก็สอบถามได้ครับนะเอาไปส่งถึงบ้านหรือเอารถมาเอาเองก็ได้ เวลาหมดหมดเวลาครับ ขอตัวก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ